เอาเลยค่ะ ป๊าดโตพี่น้อง ต้มกินได้เนาะ นี่ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็อยู่ไฮ่อยู่นาตามเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งก็สิไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยลงฮ่องเนาะ หาหน่อไม้มาแกงกินเที่ยงอยู่นาพี่น้อง มื้อนี้ไปกับแม่สองคนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพี่น้อง ว่าสาวเข่งกับแม่สิได้หน่อไม้หรือบ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ตั้งแต่เข้าเมือบ้านก็ยังบ่ได้หาหน่อไม้ในห้วยนาเจ้าของจักเทื่อเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นตากล้าสาวเข่งเนาะพี่น้อง ได้ไถแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้หว่านเนาะ เอาผุ่นยังมาใส่แหละผู้แม่สาวเข่ง สิลงไปห้วยแคมนานี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปไกลเนาะ จักสิได้พอแกงหรือบ่เด้อ มื้อนี้ก็ได้ ไถแล้วสองตาเนาะ ตากล้าก็ได้ แต่ว่ายังบ่ทันได้หว่านจักตาเลย มื้อนี้ฝนบ่ได้ตกเนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดเนาะมื้อนี้ แต่ว่าก็มีลมอยู่พี่น้อง อากาศบ่ได้อบอ้าวปานใดเนาะมื้อนี้ ได้เห็ดปวกดีกว่าเนาะ เขาว่าเห็ดปวกเห็ดเผิ้งออก ตอนนี้เฮาก็มาฮอดห้วยแล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นเขาหาแล้วบ่อันนี้ สายปานนี่แหละ ป้า งูพี่น้อง เพิ่นแต่บ่เหยียบเนาะ งูลอยลอยๆ จ้ะวะ กอก็อยากปีนพี่น้อง กอหน่อไม้ก็ได้เนาะ เขาเสาะเขาหา ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตะปุดน้อยๆ เนาะ เฮาก็สิเอาเลยแหละพี่น้องนี่ นี่ เพราะว่าเฮาก็สิหาเมือแกงเนาะพี่น้อง คันได้หลายก็สิต้มเนาะ ย้านบ่ได้ดอก เพราะว่ามีคนหาแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาสับกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นั่น โอ้ย <laughs> สับเป็นสิ โอ้ย ได้อันน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง หาต่อไปเนาะ ตอนนี้เราก็มาเห็นอีกอันที่สองเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ใหญ่คือกันเนาะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อจ้ะ นี่ เอาไปแกงเนาะพี่น้อง น้อยก็เอาเนาะ หาต่อไปจ้า เฮามาสวายเนาะ มันจะทันเขาบ่ เสาะเบิ่งพี่น้อง ยามนี่มันมียอด มียอดเนาะ มาหากอใหม่จ้า เสาะ เสาะ เสาะเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เสาะเห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ตะปุดขาวมันเนาะ เดี๋ยวเราก็มาสับกันเลยเด้อบาดนี้ กล้องสั่นหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องได้ใหญ่เติบเนาะ เฮาเสาะเอานะพี่น้อง นี่ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปหาต่อ ต่อไปกันเลยเนาะ มานำหลังเขา เขาจนเมือไปเลย เสาะหาว่าสิแหละพี่น้อง มาหาข้างนี้เนาะ แม่สาวเข่งก็ไปไกลเติบ ต้องเสาะเบิ่งว่าสิแหละ ตอนนี้สาวเข่งก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ตัวขาวมันเนาะ เสาะพ้อพี่น้อง เป็นตะปดของมันเนาะ ตากล้องก็อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย เลยได้จับเอง นี่ ได้ตะปดขาวมันพี่น้อง บ่แม่นยอดมันเนาะ จักสิได้พอแกงหรือบ่ มื้อนี้ก็มาเบิ่งมาลุ้นนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ย่านบ่ได้หลายกว่า นี่ อันนี้น้อยๆเนาะ อันนี้เฮาบ่เอาพี่น้อง จักสิได้หรือบ่เด้อพี่น้อง ย่างน้ำก่อน ห้วยก็มีน้ำอยู่เนาะ เลาะไป ผู้แม่สาวเข่งพี่น้อง สิได้อยู่บ่ หาหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเล็มขี้เก่าเขาเนาะ เขาจนหาเมือแล้วแต่มื้อเช้านี่พุ้น เฮาก็มา ตอนนี้พี่น้องสาวเข่งก็ได้เสาะเห็นหน่อไม้อีกแล้วจ้า สองอันพี่น้อง นี่ ลงไปลุ่มประเทศนี่แล้วนี่ ลูกมัน เดี๋ยวเราก็สับเอาลูกมันก่อนเนาะ นี่ ขาวบ่จ้า เอาแม่มันบัดนี้พี่น้อง นี่พี่น้องได้สองอันเนาะ เอาถือกับแม่ นี่ ได้สองอันพี่น้อง มานๆ เนาะ เซาะเอามันอยู่ลุ่มพี่น้อง เห็นอีกนะแม่เนาะ ลงมาทางลุ่ม มาก็จะแม่นมานเนาะ จักหาอีหยัง จักสิได้พอแกงหรือบ่พี่น้องเอ้ย น้องสาวก็ไห้แล้วอยู่เฮือนเถอะ อยู่เถียงพู้น ไห้หวากๆ แล้วเขาเอิ้นเลย ฮอดห้วยทางนี้เลย ขึ้นนี่หน่อย
น้ำห้วยไปไล่
ได้หน่อไม้บ่พอฮอดแกงสองคน สิฮอดทางรถอยู่บ่นี่ พ่อก็เห็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะ เออ ให้ดีด เบิ่งหน่อไม้ มีแต่หนวดอีแม่แฮงคัก
หนวดหน่อไม้ไล่
ไปเอาแต่หนวดหน่อไม้ เขาไปหาเขาโลดได้ยอด ไม้ยางไปเลยเนาะ บ่ได้เอาแล้วบ่
ตัดเอาถอนเห็ดแป้นได้เด้เนาะ
เข้าให้เลย น้ำห้วยกะไหล เฮ้ย อย่ามาพอแกงเด้มันนี่พี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ลูกขาวๆ น่ะ นี่หากระปดมันดอก บ่แม่นยอดมันคือเมื่อกี้นี่พี่น้อง ตะปดขาวมันเนาะ นี่ ชับแก่เลย นี่ ได้เพิ่มเติมไปอีกเนาะพี่น้อง สับแก่โพดเนาะ หาสิแหละ หาเอายอดมันก็ยากพี่น้อง มานำหลังหมู่เนาะ
ตัวนี้ก่อน
เสาะหาเอาสิแหละพี่น้อง วิธีหาหน่อไม้เนาะ บ่มีว่ะ โอ้ เขาเอามาอย่างนี้ตัวนี้ เออ อยากขอสิเด้
เสาะยับมาพี่ลูก อย่ามันออกไกล
เอาเลย
เด้ทางตะพังกัน เออ
นี่เห็นพี่ลูก ได้เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ขาวๆ นี่เนาะ เสาะเห็นพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาสับเอาเลยเนาะ นี่พี่น้อง ตะปดขาวจ้า แม่สาวเข่งบ่หมานอะเลย ยังบ่ได้จักอัน
บ่ได้พอยอดเลย
นี่ ป๊าดโตพี่น้อง ต้มกินได้เนาะ นี่ ใหญ่คักอีหลีนี่ ใส่กระต่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิเสาะเบิ่งอีกเนาะ ย่านว่าพ้อหมู่
หาหน่อไม้บ่หมานเลยมื้อนี้ บ่ได้พอ
ไปกออื่น ตอนนี้สาวเข่งก็เห็นอีกแล้วเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นยอดมันดอกเนาะ อันนี้มันบ่ได้ขาวพี่น้อง เป็นแบบว่าแหนงมันนี่แหละ นี่ แยกกับแม่เลยพี่น้อง แม่ขึ้นไปเบิ่งควายอึ่งเพิ่นว่า เสาะเบิ่งเนาะ ยันว่าพ้อตะปดขาวๆ มันพี่น้อง แกงมันจั่งสิได้แซ่บๆ เลาะมาในห้วยแคมนานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไกลเนาะ ยามนาก็สิมักมาหาแต่ห้วยแบบนี้แหละ ห้วยอันนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ไปทางอื่นทางไกลดอก หากยามนามันก็สิมีกว่านี้ อันนี้ก็ถ้าเขาบ่หานี่ได้เลยพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ มันก็บ่ถึงขั้นว่าสิบ่มีเนาะ มันก็มีอยู่ แต่ว่าเฮามาทีหลังเขา เอาตัวที่แบบว่าเศษเหลือจากเขาอะนะพี่น้อง ห้วยฮ่องคลองบึง มาก็จักแล่นหยังเด้ หน่อไม้ไหลยังบ่ทันออกดอก เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่เนาะ กำลังพ่นเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิน้อยหรือสิใหญ่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเด้อ ขุดเอาเลยพี่น้อง จักใหญ่จักน้อยจักใหญ่เนาะ ใหญ่เติบอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้
สับทางหลัง สับหน่อไม้ สับทางหลัง
เอ้า เขาอยู่ทางนี้ด้วยจ้ะ ใหญ่เติบพี่น้อง ว่าบ่ใหญ่ก็ได้เนาะ พอได้ตื่มกัน
กอน้อยมันก็ยอดน้อย
น้อง อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ไผ่เนาะ สาวเข่งก็ได้หน่อไม้ไผ่พี่น้อง นี่ ยังอีกอันหนึ่งเนาะ มันอยู่ใน เดี๋ยวสาวเข่งสิพยายามเอาออกมาก่อนจั่งสิถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เพราะมันยากยากเนาะ ได้อันนี้ ได้อันเดียวไปก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่สาวเข่งก็ได้เห็นหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ เบิ่งใกล้ๆ
ลูกมันเป็นแหนงมัน
หากะเห็นพี่น้องเอ้ย แม่สาวเข่งแฮงคัก
จนสุดขดหัว
สิขึ้นเลย จังมาน
หมุนลง
ใหญ่เติบ ขาวจั๊วะพี่น้อง เบิ่งตัวนั้นเนาะ
ไปหาหน่อไม้แต่เก่าบ่เคยบ่เป็นเลย
โอ้ ใหญ่เติบเนาะตัวนั้น เหลือตาเขาเนาะพี่น้อง โอ้ มานอันใหญ่อีหลีอันนี้ เดี๋ยวเขาก็สิขึ้นไปเอาอันหน่อไม้ไผ่อยู่เทิงเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้เอาอยู่ได้ปานนี้ พี่น้อง หน่อไม้ไผ่เนาะ ที่สาวเข่งเห็นนั่นแหละพี่น้อง ขึ้นมาเอาเลยเนาะ ตอนนี้ก็ นี่พี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าเอายากยากผู้ แม่สาวเข่งก็ดึงไว้พี่น้อง คันดีดนี่ คันมันหลุดมือดีดมานี่ ป๊าดโธ่ บ่อยากให้เว้าเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาสับแล้วจังเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะ พี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เอาออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งว่าใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้อง ว้าว นี่ นี่ เบิ่งทางนี้ แล้วก็เฮาเห็นอีกอันที่สองเนาะพี่น้อง ขาวจูนพูนตัวนั้นเนาะ ถ้าเบิ่งตอนแม่สาวเข่งสับเนาะพี่น้อง นี่เด้ปลายมันเนาะ นี่ นี่เด้ปลายมันพี่น้อง ขาวจูนพูน แกงยอดเดียวนี่ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง คนสี่ห้าคนเนาะ คนใด <laughs> คนสามคนสี่คนเนาะพี่น้องกิน มื้อนี้พ่อบ่ได้ออกมาเนาะ วานนี้พ่อออกมา
มาดูเสียมตัวนั้น
เออ นี่ก็เอาออกมาได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้ ตัวที่ขาวๆที่เฮาอันสับหว่างกี้นี่เนาะพี่น้อง ใหญ่เติบเนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้อง นี่เฮาก็สิได้ขึ้นเมือแหละเนาะ ยอดนี่อันก้อนนี่ก็ได้สามอัน อันนี้แหละพี่น้อง ที่เหลือก็แหนงหนวดเนาะ เฮาสิแกงตัวนี้แหละพี่น้อง เลือกแกงตัวมันน้อยเนาะ ตัวใหญ่เฮาก็สิเอามาต้มจ้ำแจ่วบักนาวกินเนาะพี่น้อง ถ้ามันได้หลายนะ ตอนนี้สาวเข่งก็ได้ขึ้นเมือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมือปอกหน่อไม้ต้มเนาะ แล้วก็สิแกงพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ได้ฮ้อนบ่ได้อ้าวปานใดเนาะ ยังมีลมแหน่พี่น้อง ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งหน่อยเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวแหละเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ